สวัสดีครับเพื่อนๆ วิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้กับโค้ชเฮียบอลทีเด็ดกันครับ ก็กลับมาพบกับโค้ชเฮียเป็นประจำทุกวันอีกครั้งนะครับ ก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์ข้อมูลกันในวันนี้ครับ โค้ชเฮียก็ขอกำลังใจคนละ1ไลค์1แชร์แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อที่เพื่อนๆจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของโค้ชเฮียบอลทีเด็ดกันครับ หรือว่าเพื่อนๆท่านไหนที่ต้องการรับทรรศนะคู่เด็ดๆคู่อื่นๆ หรือคู่ VIP ก็แอดไลน์มาหาโค้ชเฮียได้เลยนะครับ เรามาดูโปรแกรมฟุตบอลวันนี้กันครับ วันนี้วันอังคารที่ 25 กรกฎาคม 2566 โค้ชเฮียก็ได้เลือกฟุตบอลคู่ที่น่าสนใจ คู่เน้นๆ จะมาวิเคราะห์และทีเด็ดเพื่อนๆกันอยู่ 7 คู่ครับ วันนี้โค้ชเฮียก็ได้เลือกเป็นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกรอบที่ 2 นัดแรก เรามาดูโปรแกรมของวันนี้กันเลยครับ เริ่มกันที่คู่แรกเป็น เอชเจเค เฮลซิงกิจะเปิดบ้านพบกับทีมโมคู่ที่ 2 ซัลกิริสวินีอูสจะเปิดบ้านพบกาลาตาซาราย คู่ที่ 3 เป็นดินาโมซาเกร็บเปิดบ้านพบ FC แอสทาน่า คู่ที่ 4 เป็น FC ดินิโปพบกับพานาธิไนกอส คู่ที่ 5 เซอร์วิสพบกับลาซิงเกน คู่ที่ 6 เป็นเซลินสกี้มอสตาเปิดบ้านพบกับสโลวานบาซิสลาวาส่วนคู่ที่ 7 เป็นเบดาบิกเปิดบ้านพบกับ FC โคเปนเฮเกนทั้ง 7 คู่นี้ก็เตะเวลาที่แตกต่างกันนะครับ โดยเริ่มคู่แรกที่เวลา 5 ทุ่มตรง ส่วนคู่สุดท้ายก็เริ่มคิกออฟเวลาตี 2:15 ครับ เรามาเริ่มวิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้กับโค้ชเฮียกันเลยนะครับ มาเริ่มกันที่คู่แรก เอชเจเค เฮลซิงกิจะเปิดสนามโซเนล่าสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของทีมโม คู่นี้ก็คิกออฟเวลา 5 ทุ่มตรงครับเรทราคาคู่นี้ให้ทีมเยือนโมเป็นต่อที่ราคาครึ่งลูกสูงต่ำเปิดที่ 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่ง เกมนี้เป็นการเจอกันของทีมเฮลซิงกิทีมอันดับ 3 ของประเทศฟินแลนด์จะพบกับทีมโมทีมอันดับ 3 ของประเทศนอร์เวย์ มาดูผลงานของทีมเฮลซิงกิลงเล่นในลีกไป 17 นัด ชนะ 8 นัด เสมอ 7 นัด และแพ้ไป 2 นัด ยิงได้ 25 ประตู เสีย 12 ประตู มีอยู่ 31 คะแนน ตอนนี้รั้งอันดับ 3 ในลีก มาดูผลงานของทีมโม ตอนนี้เขาลงเล่นในลีกไป 16 นัด ชนะ 9 นัด เสมอ 2 นัด และแพ้ไป 5 นัด ยิงได้ 38 ประตู เสีย 19 ประตู มีอยู่ 29 คะแนน ตอนนี้กำลังอันดับ 3 ในลีกเช่นกันครับงานการพบกันเองเคยเจอกัน 1 ครั้งเป็นการอุ่นเครื่องเมื่อปี 2015 โมก็เปิดบ้านและชนะทีม เอชเจเค เฮลซิงกิไปได้ด้วยสกอร์ 1-0 มาดูผลงานนัดที่ผ่านมานัดล่าสุด ทีม เอชเจเค เฮลซิงกิก็ลงเล่นในฟุตบอลฟินแลนด์แล้วก็เปิดบ้านชนะทีมอิลเวสไปด้วยสกอร์ 1-0 นัดก่อนนั้นเล่นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกรอบแรกแต่ออกไปเยือนทีมลาน FC แล้วก็แพ้มาด้วยสกอร์ 2-1 นัดก่อนนั้นได้เล่นในบ้านและชนะทีมลาน FC ไปด้วยสกอร์ 1-0 โดย 2 นัดรวมกันพวกเขาผ่านเข้ารอบมาเจอกับทีมโมในนัดนี้ โดยผลการแข่งขันที่ผ่านมา 10 นัดหลังสุด เอชเจเค เฮลซิงกิก็ชนะมาได้ 4 นัดเสมอ 4 นัดและแพ้ไป 2 นัด โดย 10 นัดหลังสุดก็ไม่สามารถชนะราคาได้เลยนะครับ โดยเจ๊าไป 2 นัดและเสียราคาไปถึง 8 นัด มีอัตราชนะราคาอยู่ที่ 0%สูงต่ำ 10 นัดหลังโอเวอร์ไป 2 เจ๊าไป 1 และ under ไป 7 มาดูผลงานนัดล่าสุดของทีมโม พวกเขาลงเล่นในลีกนอร์เวย์ โมก็เปิดบ้านและถล่มทีมชาร์ปบอกไปด้วยสกอร์ 5-1 นัดก่อนนั้นก็ออกไปเยือนวาเลเรนกาชนะมา 4-0 นัดก่อนนั้นได้เล่นในบ้านเป็นฟุตบอลถ้วย โมก็เปิดบ้านและชนะทีมชาร์ปบอกไปได้ด้วยสกอร์ 3-1 โดยผลการแข่งขันที่ผ่านมา 10 นัดหลังสุด โมก็ชนะมาได้ถึง 8 นัด เสมอ 1 นัดและแพ้ไป 1 นัด โดย 10 นัดหลังสุดก็กินราคาไปถึง 7 นัด และเสียราคาไป 2 นัด โดยมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ 77.8% สูงต่ำ 10 นัดหลังสุดโอเวอร์ไป 5 และ under ไป 4 มาดูความพร้อมหน้าตัวผู้เล่นในเกมนี้ เจ้าถิ่นเฮลซิงกิ เกมนี้พวกเขาน่าจะส่งผู้เล่นตัวหลักลงสนามกันได้ครบครับ โดยเซนเตอร์ฮาล์ฟในเกมนี้น่าจะวางมิโลเทนโฮจับคู่กับยูน่าตอยวิโอ ส่วนมิดฟิลด์ตรงกลางสนามน่าจะใช้มิดฟิลด์ชาวญี่ปุ่น ออโตมุทานากะลงคุมเกม ส่วนศูนย์หน้าคู่ในวันนี้น่าจะใช้แอนโทนีโอลูซันยากับลอเป้ลิสกี้ลงเป็น2ศูนย์หน้าตัวหลักคอยล่าตะข่ายในเกมนัดนี้ มาดูความพร้อมหน้าตัวผู้เล่นของทีมโมกันครับ เกมนี้พวกเขาก็น่าจะวางมาตินบอนเบกลงคุมแนวรับร่วมกับเบนจามินแฮนเซน ส่วนมิดฟิลด์ตรงกลางสนามน่าจะใช้เอลมิลเบลวิกลงคุมเกมร่วมกับแมกนัสโกรเดม ส่วนหน้าคู่ในเกมนี้น่าจะใช้อีลิกคิโตลาโนลงทำเกมลุกร่วมกับโอล่าไบเฮาเซนลงเล่นเป็น2หัวหอกลงล่าตะข่ายในเกมนัดนี้ครับ เกมนี้ดูจากชื่อชั้นแล้วนะครับ ทีมเยือนอย่างโม มีชื่อชั้นที่เหนือกว่าเจ้าบ้าน เอชเจเค เฮลซิงกิ แล้วชั่วโมงนี้พวกเขาก็อยู่ในฟอร์มที่ดีด้วยครับ โดย 5 นัดหลังสุดที่ลงเล่นก็ชนะไปได้ถึง 4 นัดและเสมออีก 1 นัด ส่วนฟอร์มช่วงหลังของเจ้าบ้านนะครับ 5 นัดหลังสุดพวกเขาก็ชนะมาได้แค่ 2 นัด เจ๊าไป 1 นัดและแพ้ไปอีก 2 นัด ซึ่งดูฟอร์มในช่วงหลังนี้แล้วนะครับ เป็นทีมโมที่เป็นฝ่ายทำผลงานได้ดีกว่า เลยราคาคู่นี้ให้ทีมเยือนโมไปต่อที่ราคาครึ่งลูก สูงต่ำเปิดที่ 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่ง คู่นี้โค้ชเฮียว่าน่าจะเป็นเกมที่สูสีกันครับ โดยในฤดูกาลนี้เจ้าบ้าน เอชเจเค เฮลซิงกิ พวกเขาก็เป็นทีมที่เล่นในบ้านค่อนข้างดีทีเดียวครับ โดยลงเล่นในบ้านในลีกไปแล้ว 9 นัด ชนะมาได้ถึง 6 นัดและแพ้ไปเพียงแค่ 1 นัด แล้วพวกเขาก็เป็นทีมที่เล่นเกมรับได้ค่อนข้างเหนียวแน่นนะครับในบ้าน โดยเสียไปแค่ 3 ประตู แล้วเกมนี้ทาง เอชเจเค เฮลซิงกิ ก็ได้เปรียบในการเล่นในบ้านในนัดแรก แต่ต้องมาเจอกับทีมโม พวกเขาโชว์ฟอร์มได้ดีใน 5 นัดหลังสุด แต่ผลงานการเล่นเป็นทีมเยือนในฤดูกาลนี้ พวกเขาก็ทำผลงานได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ โดย 8 นัดที่ออกไปเยือน ก็ชนะมาได้เพียงแค่ 3 นัด และแพ้ไปถึง 4 นัด คู่นี้โค้ชเฮียมองว่าทางเจ้าบ้าน เอชเจเค เฮลซิงกิ ที่เกมนี้ได้ลงเล่นต่อหน้าแฟนบอลของตัวเอง แล้วพวกเขาก็เป็นทีมที่แข็งแกร่งในการเล่นในบ้าน เกมนี้ก็น่าจะพอเอาตัวรอดไปได้ครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะไม่แพ้ในเกมนี้ด้วย คู่นี้โค้ชเฮียเลยเลือกให้อยู่รอง เอชเจเค เฮลซิงกิ สูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียอยู่สกอร์ต่ำ ฟันธงไปที่ เอชเจเค เฮลซิงกิ จะเปิดบ้านเสมอกับทีมโม ไปได้ด้วยสกอร์0-0ครับมาวิเคราะห์กันต่อที่คู่ซัลกิริสวิลนีอุสจะเปิดสนาม LFF Stadium ต้อนรับการมาเยือนของทีมกาลาตาซารายคู่นี้ก็คิกออฟเวลา 5 ทุ่มตรงในราคาคู่นี้ให้ทีมเยือนกาลาตาซารายเป็นต่อที่ราคาครึ่งลูกสูงต่ำเปิดที่2ลูกครึ่งเกมนี้มาเจอกันของทีมซัลกิริสวินีอุสทีมที่อยู่อันดับ 2 ของประเทศลิทัวเนียในฤดูกาลนี้จะพบกับทีมกาลาตาซารายซึ่งเป็นแชมป์ของลีกประเทศตุรกีในฤดูกาลล่าสุด มาดูผลงานของทีมเจ้าบ้านซัลกิริสตอนนี้พวกเขารั้งอันดับ 2 ในลีกนะครับลงเล่นในลีกไป 23 นัดชนะ 16 นัดเสมอ 4 นัดและแพ้ไป 3 นัดยิงได้ 44 ประตูเสีย 15 ประตูมีอยู่ 52 คะแนนตอนนี้ก็รั้งอันดับ 2 ในลีก มาดูผลงานของทีมกาลาตาซารายพวกเขาเป็นแชมป์ลีกของประเทศตุรกีเมื่อฤดูกาลที่แล้วโดยลงเล่นในลีกไป 36 นัดชนะ 28 นัดเสมอ 4 นัดและแพ้ไป 4 นัดยิงได้ 83 ประตูเสีย 27 ประตูมีอยู่ 88 คะแนนโดยผลงานการพบกันเองนะครับพวกเขาไม่เคยพบกันเลยนะครับในทุกรายการเกมนี้จะเป็นเกมแรกนะครับของทั้งสโมสรที่มาเจอกันมาดูผลงานนัดล่าสุดของทีมซัลกิริสพวกเขาก็ลงเล่นในลีกแล้วก็เปิดบ้านชนะทีมซูดูว่าไปได้ 4-0 นัดก่อนนั้นเล่นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกรอบแรกแล้วออกไปเยือนทีมสตูก้าแล้วก็ชนะมา 2-1 นัดก่อนนั้นก็เปิดบ้านและเสมอกับทีมสตูก้ามาด้วยสกอร์0-0 แล้วก็ผ่านเข้ารอบมาเจอกับทีมกาลาตาซารายในรอบนี้โดยผลการแข่งขันที่ผ่านมา 10 นัดหลังสุดซัลกิริสก็ชนะมาได้ถึง 7 นัดและเสมอไป 3 นัดโดย 10 นัดหลังสุดชนะราคามา 6 นัดและเสียราคา 4 นัดโดยมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ 60% สูงต่ำ 10 นัดหลังสุดโอเวอร์ไป 6 เจ้าไป 1 และ under ไป 3 มาดูผลงาน 3 นัดหลังสุดของทีมกาลาตาซารายพวกเขาก็ลงเล่นในฟุตบอลอุ่นเครื่องทั้ง 3 นัดโดยนัดล่าสุดออกไปเยือนสตวมการ์ดและแพ้ไป 2-0 นัดก่อนหน้านั้นออกไปเยือนออสเตรียเวียนนาเสมอ 1-1 นัดก่อนหน้านั้นได้เล่นในบ้านชนะทีมวาด้าเซไปได้ด้วยสกอร์2-0 โดยผลการแข่งขันที่ผ่านมา 10 นัดหลังสุดก็ชนะมาได้ 7 นัดเสมอ 1 นัดและแพ้ไป 2 นัดโดย 10 นัดหลังสุดก็ชนะราคามา 6 นัดและเสียราคาไป 3 นัดโดยมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ 66.7% สูงต่ำ 10 นัดหลังสุดโอเวอร์ไป 2 และ under ไป 7 เกมนี้ก็เป็นเกมนัดแรกของรอบคัดเลือกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 2 ซึ่งเป็นทีมซัลกิริสนะครับที่ได้เล่นในบ้านก่อนแล้วพวกเขาก็เป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ค่อนข้างดีโดย 11 นัดที่ลงเล่นพวกเขาก็ชนะไปได้ถึง 8 นัดและแพ้ไปเพียงแค่ 1 นัดเกมนี้ต้องมาเจอกับทีมกาลาตาซารายที่โชว์ฟอร์มในช่วงหลังไม่ค่อยดีนะครับในการอุ่นเครื่องโดย 4 นัดหลังที่อุ่นเครื่องพวกเขาก็ชนะมาได้แค่ 1 นัดเสมอ 1 นัดและแพ้ไปถึง 2 นัดเกมนี้พวกเขาได้กลับมาเล่นเป็นนัดแรกในรอบ 2 ปีในถ้วยใบนี้ซึ่งเกมนี้ก็น่าจะทำให้เขามุ่งมั่นกับการลงเล่นในเกมนี้เป็นอย่างมากโดยเรทราคาคู่นี้ให้ทีมเยือนกาลาตาซารายเป็นต่อที่ราคาครึ่งลูกสูงต่ำเปิดที่ 2 ลูกครึ่งถึงแม้ว่าเกมนี้จะเป็นทางเจ้าบ้านซัลกิริสได้เปรียบที่ลงเล่นในบ้านก่อนแต่ผลงานการเล่นในบ้านของพวกเขาก็ดีมากด้วยแต่เกมนี้ต้องมาเจอกับทีมกาลาตาซารายที่ฤดูกาลที่แล้วพวกเขามีฟอร์มที่แข็งแกร่งมาก ถึงแม้ว่าในช่วงอุ่นเครื่องจะโชว์ฟอร์มได้ไม่ดีเท่าไหร่ แต่เกมนี้ก็เป็นเกมนัดแรกในการเล่นอย่างเป็นทางการ แล้วก็เป็นถ้วยใบใหญ่ที่สุดของยุโรปด้วย คู่นี้โค้ชเฮียมองว่าเป็นทีมกาลาตาซารายนะครับที่มีชื่อชั้นและเกรดบอลที่เหนือกว่า และผู้เล่นก็ยังมีประสบการณ์ที่มากกว่าในถ้วยใบนี้ ก็น่าจะทำให้พวกเขาเก็บชนะในเกมนี้กลับไปได้ คู่นี้โค้ชเฮียเลยเลือกให้อยู่ต่อทีมเยือนกาลาตาซาราย สูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์สูง ฟันธงไปที่ทีมกาลาตาซาราย จะบุกมาชนะทีมซัลกิริสได้ถึงถิ่น ด้วยสกอร์2-1 ครับ มาวิเคราะห์กันต่อที่คู่ดินาโมซาเกร็บจะเปิดสนามมักซิเมียสตาดิโอนต้อนรับการมาเยือนของ FC แอสทาน่าคู่นี้ก็คิกออฟเวลาตี 1ตรงเรทราคาคู่นี้ให้เจ้าบ้านดินาโมมอสโกเป็นต่อที่ราคาครึ่งควบลูก สูงต่ำเปิดที่2ลูกครึ่ง เกมนี้มาเจอกันของทีมดินาโมซาเกร็บทีมอันดับ 2 ของลีกโครเอเชีย จะต้องมาพบกับทีม FC แอสทาน่าทีมอันดับ 2 ของลีกคาซัคสถาน โดยผลงานของทีมดินาโมซาเกร็บก็ลงเล่นในลีกไปแล้ว 1 นัด แล้วก็แพ้ไป 1 นัด ยังไม่มีคะแนน มาดูผลงานของ FC แอสทาน่าตอนนี้พวกเขากำลังรองจ่าฝูง ลงเล่นในลีกไป 17 นัด ชนะ 12 นัด เสมอ 3 นัด แพ้ไป 2 นัด ยิงได้ 23 ประตู เสีย 13 ประตู มีอยู่ 39 คะแนน มาดูผลงานการพบกันเอง Head to Head ทั้งคู่เคยเจอกันมาทั้งหมด 2 ครั้ง ก็เป็นรายการฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกเช่นกัน โดยเป็นทางดินาโมซาเกร็บนะครับก็ชนะมาได้ทั้ง 2 นัด โดยนัดแรกออกไปเยือน FC แอสทาน่าแล้วก็ชนะมาได้ 2-0 แล้วอีกนัดก็กลับมาเล่นในบ้าน แล้วก็ชนะมาได้อีก 1-0 มาดูผลงานนัดล่าสุดของดินาโมซาเกร็บพวกเขาก็ลงเล่นในลีกโครเอเชีย แล้วก็เปิดบ้านแพ้กับไฮดุกสปิตไป 2-1 นัดก่อนหน้านั้นเล่นในฟุตบอลถ้วย แล้วก็เปิดบ้านชนะทีมไฮดุกสปิตไป 1-0 นัดก่อนหน้านั้นเล่นฟุตบอลอุ่นเครื่อง แล้วก็เปิดบ้านเสมอกับสปาร์ตาปาร์คไป 1-1 โดยผลการแข่งขันที่ผ่านมา 10 นัดหลังสุด ก็ชนะมาได้ 6 นัดเสมอ 3 นัดและแพ้ไป 1 นัด โดย 10 นัดหลังที่ลงเล่นก็ชนะราคามา 5 นัดและเสียราคาไป 5 นัด โดยมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ 50%สูงต่ำ 10 นัดหลังสุดโอเวอร์ไป 6 และอันเดอร์ไป 4 มาดูผลงานนัดล่าสุดของ FC แอสทาน่าพวกเขาก็ลงเล่นในลีกของตัวเอง แล้วก็เปิดบ้านเสมอกับ FK อาตีลาอู ไปด้วยสกอร์0-0 นัดก่อนหน้านั้นก็เล่นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือก แล้วออกไปเยือนทีมดินาโมทิบิลิซีแล้วก็เฉือนชนะมาได้ 2-1 นัดก่อนหน้านั้นได้เล่นในบ้าน แล้วก็เสมอกับดินาโมทิบิลิซีไป 1-1 โดยผลการแข่งขันที่ผ่านมา 10 นัดหลังสุด ก็ชนะมาได้ถึง 5 นัดเสมอ 4 นัดและแพ้ไป 1 นัด โดย 10 นัดหลังสุดที่ลงเล่นชนะราคามา 3 นัดและเสียราคาไป 7 นัด โดยมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ 30%สูงต่ำ 10 นัดหลังสุดโอเวอร์ไป 3 และอันเดอร์ไป 7 เกมนี้เจ้าถิ่นดินาโมซาเกร็บทีมแกร่งจากประเทศโครเอเชีย ได้เปรียบลงเล่นในเกมนัดนี้ในบ้านก่อนนะครับผลงานโดยรวมในช่วงหลังของพวกเขาก็ทำผลงานได้ค่อนข้างใช้ได้ โดย 5 นัดหลังสุดที่ลงเล่นก็ชนะไป 2 นัดเสมอ 2 นัดและแพ้ไป 1 นัด และเป็นการพ่ายแพ้ในนัดล่าสุด ที่พวกเขาเปิดสนามในบอลลีก แล้วก็แพ้กับทีมไฮดุกสปิตไปด้วยสกอร์2-1 โดยนัดที่ผ่านมาพวกเขาได้พักตัวหลักบางคน เพื่อที่จะเก็บไว้ลงเล่นกับทีมเยือนในนัดนี้ ส่วนทีมเยือน FC แอสทาน่าเป็นทีมแกร่งจากประเทศคาซัคสถาน งานโดยรวมในช่วงหลังของเขาก็ทำงานได้ค่อนข้างดีเช่นกันโดย 5 นัดหลังสุดที่ลงเล่น พวกเขาก็สามารถเก็บชนะมาได้ 2 นัด เสมอ 2 นัดและแพ้ไปแค่ 1 นัดเรทราคาคู่นี้เป็นทีมเจ้าบ้านดินาโมซาเกร็บเป็นต่อที่ราคาครึ่งควบลูก สูงต่ำเปิดที่ 2 ลูกครึ่ง คู่นี้โค้ชเฮียมองว่าทีมดินาโมซาเกร็บซึ่งเกมนี้พวกเขาก็ได้เปรียบที่ได้ในบ้านก่อนในนัดแรก แล้วเกมนี้มาเจอทีมเยือนอย่าง FC แอสทาน่าซึ่งก็ไม่ค่อยแข็งแกร่งเท่าไหร่ เกมนี้พวกเขาก็น่าจะเก็บชัยชนะไปได้ แล้วก็น่าจะยิงประตูให้ได้มากๆด้วย เพื่อจะตุนสกอร์ไว้ก่อน เพราะนัดที่ 2 พวกเขาต้องออกไปเยือนทีม FC แอสทาน่าในอีก 7 วันข้างหน้า ด้วยชื่อชั้นและประสบการณ์ของทีมดินาโมซาเกร็บคู่นี้โค้ชเฮียเลยมองว่าดินาโมซาเกร็บน่าจะเก็บชัยชนะนี้ไปได้ก่อนครับ คู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่ต่อดินาโมซาเกร็บสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียอยู่สกอร์ต่ำ ฟันธงไปที่ดินาโมซาเกร็บจะเปิดบ้านแล้วชนะทีม FC แอสทาน่าไปได้ด้วยสกอร์2-0 มาวิเคราะห์กันต่อที่คู่ดินิโปจะพบกับทีมพานาธิไนกอส คู่นี้ก็เตะสนามเป็นกลาง เริ่มคิกออฟเวลาตี 1ตรงเรทราคาคู่นี้ให้ทีมเยือนพานาธิไนกอสเป็นต่อที่ราคาเสมอ สูงต่ำเปิดที่ 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่ง คู่นี้เป็นการพบกันของทีมดินิโป ทีมอันดับ 2 ของลีกประเทศยูเครน จะพบกับทีมพานาธิไนกอส ทีมแชมป์ลีกของประเทศกรีซผลงานการพบกันเองของทั้งคู่ ทั้ง 2 ทีมนี้ไม่เคยพบกันเลยนะครับในทุกรายการ เกมนี้ก็คงเป็นเกมแรกนะครับที่ทั้ง 2 สโมสรมาเจอกัน มาดูผลงาน 3 นัดหลังสุดของทีมดินิโป พวกเขาก็ลงเล่นในฟุตบอลอุ่นเครื่องโดยนัดล่าสุดดินิโปก็เสมอทีมคีบาสมาด้วยสกอร์0-0 นัดก่อนหน้านั้นก็ชนะทีมเมตาลิสคาคีฟมาได้ 1-0 นัดก่อนหน้านั้นก็ชนะทีม FC มีนาสมาได้อีก 4-0 โดยผลการแข่งขันที่ผ่านมา 10 นัดหลังสุดก็ชนะมาได้ถึง 6 นัดเสมอ 2 นัดและแพ้ไป 2 นัด โดย 5 นัดหลังสุดที่ลงเล่นในลีกไม่สามารถกินราคาได้เลยครับ สูงต่ำ 5 นัดหลังโอเวอร์ไป 2 เจ้าไป 1 และ under ไป 2 มาดูผลงานของพานาธิไนกอส 3 นัดหลังสุด ก็ลงเล่นในบอลอุ่นเครื่องเช่นกันครับ โดยนัดล่าสุดพานาธิไนกอสเล่นในบ้านและแพ้กับราโยบาเยกาโนไป 0-1 นัดก่อนหน้านั้นก็เสมอกับฮาโปเอลเบียเชวาไป 1-1 ในบ้าน แล้วอีกนัดก็ได้เล่นในบ้าน แล้วชนะทีม AEK ลานาคาไปด้วยสกอร์3-1 โดยผลการแข่งขันที่ผ่านมา 10 นัดหลังสุดก็ชนะมาได้ 5 นัด เสมอ 3 นัดและแพ้ไป 2 นัด โดย 10 นัดหลังสุดก็ชนะราคามา 3 เสมอ 2 และเสียไป 5 โดยมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ 30% สูงต่ำ 10 นัดหลังสุดโอเวอร์ไป 2 เจ้าไป 1 และ under ไป 7 เกมนี้ทั้งคู่มาเจอกัน ทั้ง 2 ทีมก็ยังเป็นช่วง pre-season โดยในลีกของพวกเขาก็ยังไม่เปิด โดยผลงานการลงเล่นในช่วงหลัง พวกเขาก็ลงเล่นในฟุตบอลอุ่นเครื่อง โดยทางเจ้าบ้านดินิโปก็ทำผลงานได้ค่อนข้างดีครับ โดยอุ่นเครื่องไป 4 นัดก็ยังไม่แพ้กับทีมใดเลยนะครับ ชนะไป 3 นัดและเสมอมาอีก 1 นัด ส่วนทางทีมเยือนพานาธิไนกอสก็มาสะดุดในฟอร์มอุ่นเครื่อง 2 นัดหลังสุด ที่พวกเขาทำได้แค่เสมอ 1 นัดและแพ้ไป 1 นัด โดยเป็นการพ่ายแพ้ในนัดล่าสุดที่เจอกับราโยบาเยกาโน ส่วนในอีก 3 นัดก่อนหน้านั้นพวกเขาชนะรวดทั้ง 3 นัดมาเลยครับในราคาคู่นี้ให้ทางพานาธิไนกอสเป็นต่อที่ราคาเสมอสูงต่ำเปิดที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งคู่นี้โค้ชเฮียมองว่าลงเล่นที่สนามเป็นกลางก็ไม่น่าจะมีทีมไหนได้เปรียบเสียเปรียบกันครับแต่ทางทีมดินิโปถึงพวกเขาได้ลงเล่นในถ้วยใบนี้เป็นครั้งแรกแล้วต้องมาเจอทีมแกร่งอย่างทีมพานาธิไนกอสที่พวกเขาก็ห่างหายจากถ้วยใบนี้มาถึง8ปีคู่นี้เป็นเกมที่ค่อนข้างสูสีกันมากครับแล้วก็คาดเดาสกอร์ที่ออกมาค่อนข้างยากครับและคู่นี้ก็น่าจะจบที่ผลเสมอกันไปใน90นาทีแต่ถ้าคู่นี้ต้องให้เลือกนะครับโค้ชเฮียขออยู่ทีมเยือนดีกว่าเพราะพวกเขาน่าจะมีขวัญและกำลังใจดีกว่าทีมเจ้าบ้านอย่างดินิโปคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่ต่อทีมเยือนพานาธิไนกอสสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์ต่ำฟันธงไปที่ทีมพานาธิไนกอสจะบุกมาชนะทีมดินิโปไปได้ด้วยสกอร์1-0ครับ มาวิเคราะห์กันต่อที่คู่เซอร์เวตจะเปิดสนามสตาร์ดเดอเจเนเวต้อนรับการมาเยือนของทีมลาซิ่งเก้งคู่นี้ก็เริ่มคิกออฟเวลา 1:30 เดี๋ยวราคาคู่นี้ให้ทีมเยือนลาซิ่งเก้งไปต่อที่ราคาปอปอสูงต่ำเปิดที่2ลูกครึ่งคู่นี้ก็เป็นการเจอกันของทีมเซอร์เวตทีมอันดับ2ของลีกสวิตเซอร์แลนด์ในฤดูกาลที่ผ่านมาเกมนี้ต้องพบกับทีมลาซิ่งเก้งทีมแชมป์ของประเทศเบลเยียมในฤดูกาลล่าสุดผลงานการพบกันเองของทั้งคู่ก็ไม่เคยพบกันเลยนะครับในทุกรายการเกมนี้ก็เป็นเกมแรกของทั้งคู่ที่เจอกันมาดูผลงานนัดล่าสุดของทีมเซอร์เวตพวกเขาก็ลงเล่นในนัดเปิดสนามของบอลลีกแล้วก็ออกไปเยือนทีมกราสฮอปเปอร์และชนะมาได้ด้วยสกอร์3-1 นัดก่อนหน้านั้นก็ลงเล่นในฟุตบอลอุ่นเครื่องเซอร์เวตก็เปิดบ้านชนะทีม FC ลาพอชวิลไปด้วยสกอร์5-3นัดก่อนหน้านั้นก็อุ่นเครื่องในบ้านแล้วชนะทีมเซอร์เคอร์บุ๊กไปได้ด้วยสกอร์2-0โดยผลการแข่งขันที่ผ่านมา10นัดหลังสุดชนะมาได้ถึง9นัดเสมอ1นัดโดย10นัดหลังสุดก็ชนะราคามา7นัดและเสียราคาไป2นัดโดยมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ 77.8% สูงต่ำ10นัดหลังสุดโอเวอร์ไป6 under ไป3มาดูผลงานนัดล่าสุดของทีมลาซิ่งเก้งเขาก็ลงเล่นในฟุตบอลอุ่นเครื่องแล้วก็เปิดบ้านชนะทีมเบอร์ลี่ไปด้วยสกอร์2-0นัดก่อนหน้านั้นออกไปเยือนสปอร์ติ้งลิสบอนและเสมอมา 1-1 นัดก่อนหน้านั้นก็ได้เล่นในบ้านและเสมอชูเต้วากาเลมมาด้วยสกอร์3-3โดยผลการแข่งขันที่ผ่านมา10นัดหลังสุดก็ชนะมาได้4นัดเสมอ4นัดและแพ้ไป2นัดโดย10นัดหลังสุดก็ชนะราคามา3นัดเจ๊า1นัดและเสียราคา3นัดโดยมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ 42.9% สูงต่ำ10นัดหลังสุดโอเวอร์ไป4และ under ไป3เกมนี้ทั้งคู่มาเจอกันครับเป็นเจ้าบ้านเซอร์เวตที่ทำผลงานในช่วงหลังได้ดีมากครับโดย5นัดหลังสุดที่ลงเล่นพวกเขาชนะรวดทั้ง5นัดเลยครับเป็นการลงเล่นในนัดอุ่นเครื่องซะเป็นส่วนใหญ่ในนัดล่าสุดพวกเขาก็ลงเล่นในฟุตบอลอย่างเป็นทางการโดยเป็นนัดเปิดสนามในลีกของตัวเองแล้วก็ออกไปชนะทีมกราสฮอปเปอร์ไปได้ด้วยสกอร์ 3-1 ส่วนทางทีมเยือนลาซิ่งเก้งพวกเขาก็โชว์ฟอร์มในช่วงอุ่นเครื่องก่อนเปิดฤดูกาลไม่ดีเท่าไหร่ครับโดย5นัดหลังสุดที่ลงเล่นก็ชนะได้แค่2นัดเสมอ2นัดและแพ้ไป1นัด เรทราคาคู่นี้ให้ทีมเยือนลาซิ่งเก้งไปต่อที่ราคาปอปอสูงต่ำเปิดที่ 2 ลูกครึ่ง โค้ชเฮียมองว่าทีมเซอร์เวตถึงแม้ว่าจะมีชื่อชั้นเป็นรองทีมลาซิ่งเก้งก็ตามครับ แต่ด้วยผลงานการเล่นในบ้านของพวกเขาเป็นจุดแข็งของทีมทำให้พวกเขาจบอันดับ 2 ของลีกสวิสในฤดูกาลที่แล้วมาได้ครับ แล้วด้วยลีกเบลเยียมยังไม่เปิดฤดูกาลทำให้ทีมลาซิ่งเก้งน่าจะมีปัญหาด้านความฟิตเล็กน้อยครับ บวกกับพวกเขาก็ไม่น่าจะจูนทีมกันติดเท่าไหร่นะครับ เพราะทีมของพวกเขาก็มีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นมากพอสมควรครับในฤดูกาลนี้ คู่นี้โค้ชเฮียเลยเชื่อว่าลาซิ่งเก้งมาเยือนเกมนี้ก็น่าจะแค่ประคองตัวไปครับไม่ให้แพ้ในเกมนัดนี้ แล้วก็รอไปทุบทีมเซอร์เวตในบ้านตัวเอง ในการลงเล่นในนัดที่ 2 ในอีก 8 วันข้างหน้า คู่นี้โค้ชเฮียเลยเลือกให้อยู่รองทีมเซอร์เวตสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์สูง ฟันธงไปที่ทีมเซอร์เวตจะเปิดบ้าน และจะชนะทีมลาซิ่งเก้งไปได้ด้วยสกอร์2-1 ครับ มาวิเคราะห์กันต่อที่คู่สลินสกี้มอสตาจะเปิดสนาม HSK สลินิสคอฟต้อนรับการมาเยือนของสโลวานบาติสลาวาคู่นี้ก็เริ่มคิกออฟเวลาตี 2ตรงเลยราคาคู่นี้ให้ทีมเจ้าบ้านสลินสกี้มอสตาไปต่อที่ราคาเสมอสูงต่ำเปิดที่ 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่ง เกมนี้ก็เป็นการพบกันระหว่างทีมสลินสกี้มอสตาทีมแชมป์ลีกของประเทศบอสเนียในฤดูกาลล่าสุด จะพบกับทีมสโลวานบาติสลาวาซึ่งเป็นทีมรองแชมป์ของลีกสโลวาเกีย โดยผลงานการเล่นของทีมสลินสกี้มอสตาในฤดูกาลที่แล้ว พวกเขาลงเล่นในลีกไป 33 นัดชนะ 25 เสมอ 3 แล้วก็แพ้ไป 5 ยิงได้ 66 ประตูเสีย 21 ประตู มีอยู่ 78 คะแนน มาดูผลงานของสโลวานบาติสลาวาลงเล่นในลีกไป 22 นัด ชนะ 14 นัด เสมอ 5 นัด และแพ้ไป 3 นัด ยิงได้ 47 ประตู เสีย 23 ประตู มีอยู่ 47 คะแนน มาดูผลงานการพบกันเอง Head to Head ทั้งคู่เคยเจอกันมาทั้งหมด 4 ครั้ง แล้วก็ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะมาได้คนละ 2 ครั้ง ผลงานนัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกัน ก็เป็นทางสโลวานบาซิสลาวาเปิดบ้าน แล้วก็ชนะทีมสลินสกี้มอสตาไปด้วยสกอร์1-0 มาดูผลงานนัดล่าสุดของทีมสลินสกี้มอสตาพวกเขาก็ลงเล่นในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกรอบแรก โดยเปิดบ้านแพ้กับทีมบานานไปด้วยสกอร์2-1 นัดก่อนหน้านั้นออกไปเยือนทีมบานาน แล้วก็ชนะมาได้ด้วยสกอร์1-0 นัดก่อนหน้านั้นเล่นในฟุตบอลอุ่นเครื่อง แล้วก็ออกไปชนะทีมโลโคโมติวาซาเก็บได้ด้วยสกอร์3-0 โดยผลการแข่งขันที่ผ่านมา 10 นัดหลังสุด ก็ชนะมาได้ถึง 7 นัดและแพ้ไป 3 นัด โดย 10 นัดหลังสุดก็ชนะราคามา 5 นัดและเสียราคาไป 3 นัด โดยมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ 55.6% สูงต่ำ 10 นัดหลังสุดโอเวอร์ไป 5 และอันเดอร์ไป 4 มาดูผลงานนัดล่าสุดของสโลวานบาติสลาวาพวกเขาก็ลงเล่นในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกรอบแรกมาเช่นเดียวกันครับ โดยออกไปเยือนทีมสวิฟแล้วก็ชนะมาด้วยสกอร์2-0 นัดก่อนหน้านั้นได้เล่นในบ้านและเสมอทีมสวิตไปด้วยสกอร์1-1 นัดก่อนหน้านั้นเล่นฟุตบอลอุ่นเครื่อง แล้วก็เปิดบ้านชนะทีมลาปิดบูคาเรสต์ไปด้วยสกอร์4-1 โดยผลการแข่งขันที่ผ่านมา 10 นัดหลังสุดก็ชนะมาได้ถึง 7 นัดเสมอ 2 นัดและแพ้ไป 1 นัด โดย 10 นัดหลังสุดที่ลงเล่นก็ชนะราคามา 6 นัด เสมอ 2 นัดและเสียราคาไป 2 นัด โดยมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ 40% สูงต่ำ10 นัดหลังสุดโอเวอร์ไป 2 เจ้าไป 3 และเดือไป 5 โดยเกมนี้ทั้งคู่มาเจอกัน โดยเกมนี้เล่นเป็นเกมแรกในบ้านของทีมซลินสกี้มอสตาร์โดยทั้งคู่ก็ผ่านรอบแรกของถ้วยใบนี้มาได้ แต่ทางซลินสกี้มอสตาร์ก็ผ่านมาแบบหืดขึ้นคอหน่อยครับ โดยเป็นการชนะด้วยการดวลจุดโทษกับทีมบานาน FC มาได้ ส่วนทางทีมสโลวานบาซิสลาวาก็ผ่านเข้ารอบนี้มาได้อย่างสบายครับ โดยการชนะทีมสวิตมาได้ด้วยสกอร์รวม3-1 เรทราคาคู่นี้ให้ทางเจ้าบ้านสลินสกี้มอสตาร์เป็นต่อที่ราคาเสมอสูงต่ำเปิดที่ 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่ง ถึงแม้ว่าผลงานในช่วงหลังของทีมสโลวานบาซิสลาวาทำผลงานได้ดีกว่าทีมเจ้าบ้านครับ โดย 6 นัดหลังสุดที่ลงเล่นทุกรายการ พวกเขาก็ชนะมาได้ถึง 5 นัดและเสมอมาอีก 1 นัด แต่โค้ชเฮียก็มาดูที่ผลงานการพบกันเอง Head to Head ที่ลงเล่นในบ้านของสลินสกี้มอสตาร์2นัดที่พวกเขาเจอกัน ก็เป็นทางเจ้าบ้านที่ชนะรวดมาทั้ง 2 นัดเลยนะครับคู่นี้โค้ชเฮียยังเชื่อว่าด้วยเกรดบอลที่ไม่ต่างกันมากเท่าไหร่ แต่เกมนี้เป็นทางซลินสกี้มอสตาร์ได้เปรียบที่เล่นในบ้านก็น่าจะทำให้พวกเขาสู้ได้อย่างสูสีครับ แล้วด้วยเป็นการเล่นต่อหน้าแฟนบอลของตัวเองในนัดนี้โค้ชเฮียก็มองว่าพวกเขาน่าจะทำผลงานได้ดีด้วยครับ แล้วก็น่าเป็นฝ่ายเก็บชนะย้ำแค้นทีมเยือนอย่างสโลวานบาติสลาวาไปได้ด้วยครับในเกมนี้โค้ชเฮียให้เลือกอยู่ต่อทีมสลินสกี้มอสตาร์สูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์ต่ำฟันธงไปที่สลินสกี้มอสตาร์เปิดบ้าน แล้วก็จะเฉือนชนะทีมสโลวานบาติสลาวาไปได้ด้วยสกอร์1-0ครับ มาวิเคราะห์กันต่อที่คู่เบดาบิก จะเปิดสนามโคป้าวอกสโวลูสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของทีม FC โคเปนเฮเกนคู่นี้ก็เริ่มคิกออฟเวลาตี 2:15 ในราคาคู่นี้ให้ทีมเยือน FC โคเปนเฮเกนเป็นต่อที่ราคา 1 ลูก สูงต่ำเปิดที่ 2 ลูกครึ่ง คู่นี้เป็นการพบกันระหว่างทีมเบดาบิกทีมอันดับ 3 ของลีกไอซ์แลนด์จะเปิดบ้านพบกับทีม FC โคเปนเฮเกนทีมอันดับ 2 ของลีกเดนมาร์ก มาดูผลงานของทีมเบดาบิก ตอนนี้พวกเขารั้งอันดับ 3 ของลีก ลงเล่นในลีกไป 16 นัด ชนะ 10 นัด เสมอ 3 นัด และแพ้ไป 3 นัด ยิงได้ 34 ประตู เสีย 22 ประตู มีอยู่ 33 คะแนน ข้ามมาดูผลงานของทีม FC โคเปนเฮเกน ตอนนี้พวกเขารั้งอันดับ 2 ของลีกสวิตเซอร์แลนด์ ลงเล่นในลีกไป 22 นัด ชนะ 13 นัด เสมอ 3 นัด และแพ้ไป 6 นัด ยิงได้ 45 ประตู เสีย 22 ประตู มีอยู่ 42 คะแนน มาดูผลงานการพบกันเอง Head to Head ทั้งคู่เคยเจอกันมาทั้งหมดแค่ 2 ครั้ง แล้วก็เป็นทาง FC โคเปนเฮเกนชนะรวดทั้ง 2 ครั้งครับ โดยผลงานนัดล่าสุดที่ทั้งคู่ลงเล่นเจอกัน ก็เป็นทางเบเดบิกเปิดบ้านและแพ้กับ FC โคเปนเฮเกนไปด้วยสกอร์ 3-4 มาดูผลงานนัดล่าสุดของเบเดบิก พวกเขาลงเล่นในฟุตบอลลีก แล้วก็เปิดบ้านชนะทีมเวสต์มานเนียยาไปได้ 3-1 นัดก่อนหน้านั้นเล่นใน UCL แล้วก็เปิดบ้านชนะแชมร็อกโรเวอร์ไป 2-1 นัดก่อนหน้านั้นออกไปเยือนทีมเฟมเรจาวิก แล้วก็ชนะมาได้ด้วยสกอร์ 1-0 ผลการแข่งขันที่ผ่านมา 10 นัดหลังสุดก็ชนะมาได้ 7 นัดเสมอ 2 นัดและแพ้ไป 1 นัด โดย 10 นัดหลังสุดก็ชนะราคามา 6 นัด เจ๊า 1 นัดและเสียราคาไป 3 นัด โดยมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ 60% สูงต่ำ10 นัดหลังสุดโอเวอร์ไป 8 และ under ไป 2 มาดูผลงานนัดล่าสุดของทีมโคเปนเฮเกนพวกเขาก็ลงเล่นในฟุตบอลลีกแล้วก็บุกไปชนะทีมลิงบี้ด้วยสกอร์2-1 นัดก่อนหน้านั้นก็อุ่นเครื่องแล้วก็แพ้ทีมวิกตอเรียพิลเซนไปด้วยสกอร์3-2 นัดก่อนหน้านั้นเล่นในบ้านชนะทีมชาเก้04ไปด้วยสกอร์2-0 โดยผลการแข่งขันที่ผ่านมา10 นัดหลังสุดก็ชนะมาได้7 นัดเสมอ1 นัดและแพ้ไป2 นัดโดย10 นัดหลังสุดก็ชนะราคามา6 นัดเจ้า1 นัดและเสียราคาไป2 นัดโดยมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ 66.7% สูงต่ำ10 นัดหลังสุดโอเวอร์ไป 5 เจ้าไป 1 และ under ไป 3 ทีมเบเนบิกทีมนี้นะครับไม่ธรรมดาเลยทีเดียวเมื่อฤดูกาลที่แล้วพวกเขาเป็นแชมป์ลีกของประเทศไอร์แลนด์แต่ฤดูกาลนี้พวกเขารั้งอันดับ 3 อยู่โดยผลงานการลงเล่นในช่วงหลังของพวกเขาก็ทำผลงานได้ดีมากครับโดย 5 นัดหลังสุดที่ลงเล่นพวกเขาก็เก็บชนะมาได้รวดทั้ง 5 นัดเลยครับเกมนี้ต้องมาเจอกับทีม FC โคเปนเฮเกนทีมแกร่งของประเทศเดนมาร์กที่ฤดูกาลที่แล้วพวกเขาเป็นดับแชมป์ของลีกประเทศเดนมาร์กแล้วในฤดูกาลที่ผ่านมาก็ผ่านเข้าสู่รอบแบ่งกลุ่มได้ด้วยเรทราคาคู่นี้ให้ทางทีมเยือน FC โคเปนเฮเกนเป็นต่อที่ราคา 1 ลูกสูงต่ำเปิดที่ 2 ลูกครึ่งโค้ชเฮียมองว่าถึงแม้ว่าทางเบเดบิกจะได้เปรียบที่เล่นในบ้านก็ตามครับในเกมนี้แต่ด้วยชื่อชั้นของนักเตะและฟอร์มการเล่นในช่วงหลังของทีม FC โคเปนเฮเกนที่ทำผลงานได้ดีต่อเนื่องในทุกรายการเกมนี้พวกเขาก็น่าจะเป็นฝ่ายบุกเก็บชนะในนัดนี้ได้ก่อนด้วยครับคู่นี้โค้ชเฮียให้เลือกอยู่ต่อทีม FC โคเปนเฮเกนสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์สูงฟันธงไปที่ FC โคเปนเฮเกนจะบุกมาชนะทีมเบดาบิกได้ถึงถิ่นด้วยสกอร์3-1 ครับก็ครบถ้วนกันไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ทั้ง 7 คู่ที่โค้ชเฮียมาวิเคราะห์และให้ทีเด็ดเพื่อนๆกันครับโค้ชเฮียก็จะมาสรุปกันให้ฟังอีกทีนะครับทั้ง 7 คู่ว่าวันนี้โค้ชเฮียให้ทีเด็ดคู่ไหนกันไปบ้าง เริ่มกันที่คู่ เอชเจเค เฮลซิงกิพบกับทีมโมในราคาคู่นี้ให้ทีมโมเป็นต่อที่ราคาครึ่งลูกสูงต่ำเปิดที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่รองทีม เอชเจเค เฮลซิงกิสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์ต่ำมาถึงคู่ซัลกิริสวินีอูสพบกับทีมกาลาตาซารายราคาคู่นี้ให้ทีมเยือนกาลาตาซารายเป็นต่อที่ราคาครึ่งลูกสูงต่ำเปิดที่2ลูกครึ่งคู่นี้โค้ชเฮียอยู่ต่อกาลาตาซารายสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียอยู่สกอร์สูงครับมาถึงคู่ดินาโมซาเกร็บพบกับ FC แอสทาน่าเรทราคาคู่นี้ให้ดินาโมซาเกร็บเป็นต่อที่ราคาครึ่งควบลูกสูงต่ำเปิดที่2ลูกครึ่งคู่นี้โค้ชเฮียอยู่ต่อดินาโมซาเกร็บสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียอยู่สกอร์ต่ำมาถึงคู่ดิเนโปพบกับพานาธิไนกอสเรทราคาเปิดมาที่เสมอพานาธิไนกอสสูงต่ำคู่นี้เปิดที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่ต่อพานาธิไนกอสสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์ต่ำมาถึงคู่เซอร์เวตเปิดบ้านพบลาซิ่งเกงเรทราคาคู่นี้ให้ทีมเยือนลาซิ่งเกงไปต่อที่ราคาปอปอสูงต่ำเปิดที่2ลูกครึ่งคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่รองเซอร์เวตสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์ต่ำมาถึงคู่สลินสกี้มอสตาพบกับสโลวานบาติสลาวาราคาคู่นี้ให้เสมอสลินสกี้มอสตาสูงต่ำเปิดที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่ต่อสลินสกี้มอสตา สูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์ต่ำ มาถึงคู่เบดาบิกเปิดบ้านพบ FC โคเปนเฮเกนเลยราคาคู่นี้ให้ FC โคเปนเฮเกนเป็นต่อที่ราคา 1 ลูก สูงต่ำเปิดที่ 2 ลูกครึ่ง คู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่ต่อ FC โคเปนเฮเกนสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์สูง ก็ครบถ้วนกันไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ทั้ง 7 คู่ที่โค้ชเฮียมาให้ทีเด็ดเพื่อนๆกันไปครับ ก่อนที่เราจะจากกันไปในวันนี้นะครับโค้ชเฮียก็ต้องฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้โค้ชเฮียและทีมงานอีกครั้งครับ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่รับข่าวสารใหม่ๆของโค้ชเฮียกัน หรือเพื่อนๆท่านไหนต้องการรับทัศนะคู่เด็ดๆ คู่อื่นๆ หรือคู่ VIP ก็แอดไลน์มาหาโค้ชเฮียได้เลยนะครับสำหรับวันนี้โค้ชเฮียก็ต้องขอลาไปก่อนครับ กลับมาพบกันใหม่กับโค้ชเฮียได้ในวันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้โค้ชเฮียลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ